งานนี้นี่จัดให้เพื่อกองทัพเรือเลยนะเนี่ย
ทัพบกทัพเรือตำรวจ <laughs> เรือพี่เบิ้ม
นี่ เรือดำน้ำฮะซื้อนะฮะ เล่นตั้งแต่ตอนเด็กๆโตขึ้น จะได้ไม่ต้องหางบประมาณซื้อนะ
<laughs>
ซื้อในปีนี้เลย
โอ้
นี่เอานี่แอบขึ้นเอาลงได้ด้วยนั่นมีเสียงมีไฟ
ดันขึ้นดันลง ว้า
เสียงพร้อมรบ
ว
นี่จะบอกมันใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ
56 เซน
เกือบ2 บรรทัดอ่ะนี่ล้อมี
2 ไม้บรรทัดเนาะเออ เฮ้ยไหนดูไหนดูเฮ้ยล้อมันเชื่อมต่อลิงก์กันเนาะ
mechanic นี่ ต้องซื้อในปีนี้นะปะโถ โอเคไหม
<laughs> มาทั้งเซต
นี่มีเรือตำรวจเล็ก เรือตำรวจใหญ่
ตำรวจใหญ่
แล้วก็เรือท้องแบนช่วยชีวิตคนตกเรือ
เอ้ยมีประภาคาร
แล้วก็มีประภาคารแล้วก็มีทหาร 3 คนมีรั้วให้ด้วย
โมเด ลทหารมีรั้วโอ้ก็เขา
คือมันเอาไว้ให้ใช้เล่นกับชุดอื่นได้ด้วยไง นี่สำหรับคนที่ชอบแบบ
ไหนไหนดูซิล้อไอตรงด้านหลังมันหมุนแล้วล้อมันหมุนยังไงนะ
ใช่ใช่ เนี่ยล้อตรงหลัง
เห็นไหมมันหมุนมันหมุนแก๊ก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 ่เอ้ยมันก็มี mechanic เล่นน่ารักดีเนาะ
ใช เพราะข้างหลังนี่มันหมุนได้นี่ไง
ใบพัดเรือใบพัดเรือ
ซื้อที่งบประมาณปีนี้นะฮะ
จัดไปฮ่า